ก้าวแรกของการคิด ก้าวสำคัญของการเรียนรู้
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่อง การพัฒนาทักษะการคิดแก้ปัญหาของเด็กอนุบาล2ค่ะ เพราะช่วงวัยนี้ถือว่าเป็นวัยทองของการเรียนรู้ สมองของเด็กกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว การส่งเสริมให้เด็กได้คิดแก้ปัญหาจึงสำคัญมากๆเลยนะคะ
แต่ปัญหาที่เรามักพบกันบ่อยในเด็กวัยอนุบาล2ก็คือ เด็กหลายคนยังขาดทักษะการคิดแก้ไขปัญหา เมื่อเจอกับสถานการณ์ที่ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เช่น ของหายหรืออยากได้อะไรบางอย่าง เด็กก็มักยังไม่รู้วิธีการจัดการ หรือไม่กล้าบอกความต้องการของตัวเอง ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ คือจุดที่เราควรเข้ามาช่วย ส่งเสริมให้เด็กได้คิดแก้ไขปัญหาได้ด้วยตนเองค่ะ
แล้วเราจะช่วยได้ยังไงบ้างคะ
จริงๆ แล้วการฝึกให้เด็กคิดไม่จำเป็นต้องซับซ้อนเลยค่ะ เราทำได้ผ่านกิจกรรมง่ายๆในชีวิตประจำวัน เช่น เกมการศึกษา นิทาน การตั้งคำถามชวนคิด หรือแม้แต่การเล่นบทบาทสมมุติเล็กๆ ก็สามารถช่วยได้มากเลยค่ะ กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยให้เด็กได้ลองคิด ลองทำ ลองแก้ปัญหาด้วยตนเอง เช่น เกมจับคู่ เกมตัวต่อ การฝึกสังเกตและการเชื่อมโยง การเล่นบทบาทสมมุติจากนิทาน ก็ช่วยให้เด็กได้ใช้เหตุผลและจินตนาการไปพร้อมๆกันค่ะ การให้เด็กได้เล่น ได้ลองผิดลองถูก ในบรรยากาศที่สนุกและปลอดภัย จะช่วยให้พวกเขาค่อยๆพัฒนาทักษะการคิด การเชื่อมโยง และการแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้นค่ะ
เพราะสุดท้ายแล้วเด็กทุกคนมีศักยภาพในการคิดอยู่ในตัว แค่เราช่วยเปิดโอกาสให้เขาได้คิดเอง ทำเอง และเรียนรู้ด้วยความสุข เท่านั้นเองค่ะ เป้าหมายของการพัฒนาในช่วงนี้ คือการช่วยให้เด็กคิดแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง ผ่านกิจกรรมที่สนุกและมีส่วนร่วมค่ะ
เรามาดูวัตถุประสงค์หลักๆกันนะคะ เพื่อให้เด็กสามารถคิดและแก้ปัญหาง่ายๆในชีวิตประจำวันได้เองค่ะ ในแผนการดำเนินงานเราจะใช้กิจกรรมที่เด็กได้คิดเอง เล่นเอง และเรียนรู้จริง เช่น การเล่านิทานแล้วตั้งคำถามชวนคิด เพื่อให้เด็กฝึกเชื่อมโยงเหตุผล หรือการเล่นเกมการศึกษาที่ช่วยฝึกการคิดเป็นขั้นตอน เช่น เกมเรียงลำดับเหตุการณ์ เกมจับคู่เหตุการณ์กับการแก้ปัญหา รวมถึงเกมบล็อกสร้างบ้านที่ช่วยให้เด็กฝึกการวางแผนและทำตามเงื่อนไขค่ะ นอกจากนี้เรายังบูรณาการกิจกรรมเหล่านี้ในชีวิตประจำวันด้วย เช่น ให้เด็กได้คิดวิธีเก็บของเล่นเอง หรือหาทางดูแลของใช้ส่วนตัว และในกิจกรรมศิลปะ ดนตรี หรือการทดลองวิทยาศาสตร์ง่ายๆ ครูก็สามารถชวนเด็กตั้งคำถาม ตอบคำถาม เพื่อกระตุ้นการคิดวิเคราะห์ได้ด้วยค่ะ
สิ่งสำคัญอีกอย่างคือ การพัฒนาทักษะทางสังคมและอารมณ์ เด็กจะได้เรียนรู้การทำงานเป็นกลุ่ม การแบ่งหน้าที่ การเคารพความคิดเห็นของเพื่อน ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยเสริมพื้นฐาน EF ทักษะสมองที่เกี่ยวกับการจำ การควบคุมตนเอง และการคิดยืดหยุ่นค่ะ จากหลายงานวิจัยก็ยืนยันตรงกันว่า เกมการศึกษามีส่วนช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง EF ได้จริง เพราะเกมทำให้เด็กสนุก เรียนรู้โดยไม่รู้สึกว่ากำลังถูกสอนค่ะ ยกตัวอย่างหนึ่งเกมที่ง่ายและได้ผลดีมากคือ เกมจับคู่เหตุการณ์กับการแก้ปัญหาค่ะ ครูจะเตรียมบอร์ดที่มีภาพเหตุการณ์ เช่น ไฟดับ ฝนตก หรือเจอสุนัข อีกฝั่งจะเป็นภาพการแก้ปัญหาค่ะ เช่น ภาพกางร่ม ภาพที่กำลังเรียกช่าง หรือภาพที่กำลังเดินอ้อมนั่นเอง โดยให้เด็กๆจับคู่เหตุการณ์กับวิธีแก้ปัญหาที่เหมาะสม แล้วอธิบายเหตุผลสั้นๆ เช่น หนูเลือกกางร่มเพราะว่าฝนตกแล้วไม่อยากจะเปียกค่ะ กิจกรรมแบบนี้ช่วยให้เด็กได้ฝึกการคิดเชิงเหตุผล เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างเหตุการณ์กับผลลัพธ์ และได้ฝึกพูดแสดงความคิดเห็นของตนเองไปพร้อมๆกันค่ะ
ท้ายที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าเด็กตอบถูกหรือผิด แต่คือการที่เขากล้าคิด กล้าลอง และได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง เพราะเมื่อเด็กได้คิดด้วยตัวเอง เขาจะค่อยๆเติบโตเป็นผู้เรียนรู้ที่มั่นใจ และมีความสุขค่ะ
ก้าวแรกของการคิด ก้าวสำคัญของการเรียนรู้